คลิปนี้นะครับผมก็จะมีเป็นเครื่องตัดหญ้าของยี่ห้อมากิต้านะครับซึ่งตอนนี้จริงๆไม่มีผลิตแล้วของมากิต้านะครับตอนนี้จะเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับซึ่งเราเป็นตัวแทนของมากิต้าโดยตรงอยู่แล้วด้วย แต่ตัวนี้เป็นรุ่นน้ำมันนะครับลูกค้านำมาซ่อมเราก็ยังรับซ่อมอยู่อาการเป็นอะไรมาครับช่าง
ลูกค้าแจ้งว่าไม่มี กำลังแล้วก็ไม่ติด
ครับผม ไม่มีกำลังแล้วก็ไม่ติดนะครับเราเช็คตรงไหนไปบ้างครับ
ก็คือเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ให้ใหม่เพราะว่าหนึ่งคือคาบูค่อนข้างเหมือนว่าไม่ได้ใช้งานนานนะครับมันจะแห้งไปแล้ว
เปลี่ยนชุดคาบูครับ ครับผม ก็คาบูทำหน้าที่เรื่องการฉีดน้ำมันเข้าไป
ครับ
นะครับเป็นตัวจ่ายน้ำมันก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปมีส่วนไหนอีกไหมครับช่างเครื่องนี้
แล้วก็เปลี่ยนชุดชามคลัตช์ใหม่ครับชุด
เป็นชุดชามคลัตช์ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นของใหม่ไปแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอลองนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสตาร์ทให้ดูหน่อยครับ อันนี้มันเงียบแบบนี้เลยครับ
ใช่ครับ
เป็นรุ่น4จังหวะเนาะ
ใช่ครับ
โอเคใครยังมีตัวตัดหญ้านะครับของมากิต้าผมยังพอหาอะไรให้ได้อยู่ก็ลองเอามาให้ผมซ่อมก็ได้นะครับที่ร้านเหล็กปากท่อปอธนกิจรุ่งเรือง